คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสำนักคัมภีร์สร้างบุญงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคัมภีร์สร้างบุญคัมภีร์มหาเศรษฐีนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าคัมภีร์สร้างบุญคัมภีร์มหาเศรษฐีงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเลขอะไรกันบ้างครับนี่ครับมากันแล้วครับ คัมภีร์สร้างบุญประจำงวดวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะให้เด่นเหนือเด่นใต้มาเช่นเคยนะครับเด่นเหนือสามตัวมาหนึ่งตัวได้แก่เลขสามเลขหกเลขเก้านะครับแล้วชุดสองตัวได้แก่ สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามแปด หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปดครับเรามาดูเด่นใต้ครับท่านผู้ชมสามตัวมาหนึ่งตัวเช่นกันนะครับได้แก่เลขสองเลขห้าเลขเจ็ดครับแล้วก็ชุดสองตัวได้แก่ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้าครับนี่ก็เป็นเลขเด็ดจากสำนักคัมภีร์สร้างบุญนะครับโดยอาจารย์ธนากรนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ธนากรมากนะครับที่ให้คัมภีร์สร้างบุญแล้วก็เป็นเลขเด็ดนะครับมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับก็ให้โชคให้ชัยกันมาโดยตลอดนะครับสำนักคัมภีร์สร้างบุญหรือว่าคัมภีร์มหาเศรษฐีนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรนะท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเด็ดคัมภีร์สร้างบุญทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ